ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมครับจะพาผู้ชมไปดูอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่ครับอยู่ที่อำเภอไผ่สาลีตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมในช่วงหน้าร้อนครับ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่บ้านเขาเขียวตำบลตะเคราะห์อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ตอนนี้เต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากนะครับต่างพาครอบครัวพาบุตรหลานไปพักผ่อนเล่นน้ำคลายร้อนโดยเฉพาะบริเวณริมอ่างที่มีลักษณะหาดทรายและคลื่นคล้ายกับชายทะเลครับประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าช่วงนี้อากาศร้อนจัดนะครับการได้พาครอบครัวไปพักผ่อนตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรืออ่างเก็บน้ำจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถคลายร้อนได้และประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ส่วนที่ฝายน้ำล้นบ้านเชิงผาตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยบรรยากาศที่นั่นค่อนข้างคึกคักเช่นเดียวกันนะครับเพราะชาวบ้านจำนวนมากทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างพากันไปเล่นน้ำที่ฝายน้ำล้นอย่างสนุกสนานเพื่อคลายร้อนครับซึ่งชลประทานจังหวัดนะครับได้ปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกประมาณสองล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อช่วยในการผลิตน้ำประปาของตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกนายวรพจน์ใจมูลวงศ์นายกอบตกลางดงบอกว่าการที่ประชาชนได้เล่นน้ำคลายร้อนจากการปล่อยน้ำจากชลประทานเพื่อผลิตน้ำประปานั้นถือว่าเป็นผลพลอยได้ที่ชาวบ้านต่างก็มีความสุขครับ